Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะอ่าก็ในช่วงเวลาเช้าๆไม่เช้าเท่าไหร่ว่าสายแล้ว <laughs> อ่าผมก็เพิ่งตื่นนอนนะก็เออมีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะ ผมจะบอกให้นะสำหรับเกม Jurassic World the Game ตอนนี้นะผมอ่าอันนี้ก็ Looking for Achiron นะผมอ่าสำหรับใครที่อยากได้เต่าสุดโหดนะครับการ์ดทองแสนวิบวับนะผมเป็น legend ระดับสองนะถ้าใครมีอะไรครบพร้อมก็แลกได้เลยนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งในสัตว์น้ำที่แม่งโคตรเท่ <laughs> ก็เหลืออีกห้าวันกับแค่เก้าชั่วโมงเท่านั้นนะผมนานแล้วก็ตัวนี้สามารถเอาไปอ่าไฮบริดกับพี่เม็กนะครับผมอ่าก็จะเป็นเมกาชิรอนนะผมนะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้แหละโอเคโคตรโหดเลยทีเดียวตัวนี้ <laughs> สำหรับธาตุน้ำนะต้องเรียกว่าอะไรอะน้ำน้ำลึกแบบน้ำลึกเออใช่น้ำลึกแบบน้ำตื้นดิ <laughs> เออมาก็ไหนๆวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะผมแล้วก็มีเด็กดื้อด้วยอะแล้วก็ข่าวลีกนะผมนะ ลีกที่เราจะตีแย่งชิงกันในสัปดาห์นี้นะผมก็จะเริ่มวันศุกร์นะตอนสองทุ่มนะผมก็เป็นตัวที่ทุกคนอยากได้แหละผมรู้ <laughs> นั่นก็คือจิแกโนโตซอรัส Gen สองนะครับผมนั่นก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบว่าโมเดลโคตรจะเท่เลยเจ้ากระป๋อมยักษ์ของเรานะผม <laughs> ถามว่าศึกนี้ผมจะพลาดไหมไม่พลาดอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าแบงค์ห้าร้อยมารอเต็มเลยอ่าจิแกโนโตซอรัส Gen สองนี่ผมปลดล็อกไปแล้วนะผมแต่ว่าได้ฟรีก็ดีทั้งนั้นแหละอ่าก็ขอเชิญทุกคนเลยนะมาร่วมต่อสู้กันนะจ๊ะ <laughs> แล้วไว้เจอกันในศึกลีกนะทุกคนอ่ะวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะก็เป็นวันธรรมดาว่างๆที่อ่าเราจะต้องฟาร์มกันสักหน่อยนะผมอ่าวันนี้ผมก็ว่างอยู่บ้านนะอ่ะผมจะเล่นศึกนี้แล้วกันนะผมเพราะว่า เจ ดับเบิลยู ผมตีอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องดูก่อนก็แล้วกันว่าว่างหรือเปล่านะครับส่วน การ์ดทองก็อยากได้ว่ะ <laughs> แต่ศึกนี้ผมต้องตีแน่ๆนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตอนไหนนะผมเพราะว่าผมอยากได้ ไคโอโลโพซอรัสนะผมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอัตรา drop นะผมมากที่สุดในทุกการ์ดเลยนะแปลว่าเราก็มีโอกาสได้นะผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบแบงค์เขียวสองร้อยห้าสิบแบงค์เขียวแล้วก็สองร้อยห้าสิบแบงค์เขียวนะผมว้ายเยอะจัดๆเลยทีเดียวแต่ว่าอัตรา drop แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผมอ่ะมา มาเล่นแพ็คนี้กันดีฝ่านะผมอ่า <laughs> ซูเปอร์ซอรัสนะผม วันนี้ผมจะเอาตัวที่แบบว่าทุกคนไม่คาดคิดอะว่าผมจะเอาไปนะผมอ่าผมก็จะแบบว่าเล่นสบายๆก็แล้วกัน <laughs> เออเอาตัวไหนไปดีวะ คราวก่อนเราเอา อ่าตัวนี้ไปนะครับนั่นก็คืออ่าเวโรซีแรปเตอร์ gen สองนะครับผมซึ่งอ่าผมจะไม่เอาเวโรซีแรปเตอร์ gen สองไปนะครับวันนี้ผมจะเอาตัวไหนไปดีอ่าเอาบูก็แก่งเกินไปเอาตัวนี้ไปดีกว่าอ่าไดโนนิคัสนะผมไปน่าจะไหวแล้วแหละโหดจะจัดเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าโหดจะจัดเลยทีเดียวไดโนนิคัสนะผมแล้วก็อ่าพอไดโนนิคัสเสร็จแล้วผมก็จะเอาเป็นอ่านี่อารันกาซอรัสนะผมแล้วตัวที่เป็น signature เลยที่ผมจะเอาไปนะครับนั่นก็คือเจงก้าซอรัสไปก็แล้วกันนะครับผมอ่าเลเวลสี่สิบของผมยังไม่มีนะผมว่าผมเอาไปไฮบริดนะผมอ่าแล้วก็แล้วผมก็สร้างขึ้นมาแล้วแหละแล้วผมก็เอาไปแลกในเรือ trade นะผม <laughs> อ่ะดูซิว่าผมจะสามารถปราบฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่นะผมไปลุยกันดีฝ่านะผม เพราะผมรู้แล้วแหละว่าฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นซุปเปอร์ซอรัสหมดเลยนะผม <laughs> มามาเจอกันซะหน่อยมาโจมตีเข้าไปจัดการมันไดโนนี่ครับตีแน่เรียบร้อยไปแล้วนะครับตัวแรกโอ้โหสบายมากมาตัวที่สองนะผมเอ้ยขนาดซูโฮฉันจะจัดการมาแล้วแค่ซุปเปอร์ซอรัสจะทำอะไรฉันได้มาเลย โจมตีไหมไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีผมไม่โจมตีเหมือนกันโอเคเฮ้ยมันเก็บ stack จัดๆเลยทีเดียวปกติแล้วเออมันก็เก็บ stack อยู่แล้วอะแพ็คนี้นะผมอ่ะโจมตีสามไปสิครับ ไม่ไปยังอยู่ได้ <laughs> แค่ยี่สิบสามนะไม่น่ากลัวเท่าไหร่อ่าซูโฮน่ากลัวป่ะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสามโอเค ตายซะอยู่เลยไม่นะ ไอ้มันรู้จักอ่าแรปเตอร์ที่ไม่ได้ชื่อแรปเตอร์ <laughs> ชื่อไดโนนิคัสนะผมมาโคตรเท่มาเลยมีแค่สามเท่านั้นจะทำอะไรเราได้เอาสิเอ้ยโจมตีสามเจ็บจัดจัด จะเสร็จเราแล้วว่ะโจมตีหนึ่งป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมแล้วก็เหลือไว้สี่โอเคสบายบือตายซะนี่แหละฟาดห่างจนเมื่อยอ่ะ พูดเลยอาการนี้ฟาดห่างจนเมื่อยนะผมอ่าซูโฮนี่เลเวลหนึ่งนี่มันยังมี damage อุ้ยเยอะนะ damage ต้องหกสิบนะผมจำไม่ผิดนะครับหกสิบหรือสี่สิบนี่แหละเอ่อเอ้ยมันไม่ทำอะไรเลยผมก็จะทำอย่างนี้นะผม <laughs> ป้องกันสี่โอเคอุ้ยมันมีแค่สี่ว่ะ <laughs> มันมีห้าว่ะโอ้ยคำนวณผิดจัดๆเลยทีเดียวนี่ถ้าเกิดว่ามันเก่งพอๆกับผมนี่ผมตายแล้วเนี่ยโอเค มันก็ไม่โจมตีนะผมผมก็จะไม่โจมตีมันเหมือนกัน ดูสิว่าใคร จะอดทนได้มากกว่ากันอันแหนป้องกันสามเหลือหกแล้วว่ะแต่มันโจมตีห้าเท่านั้นแหละเพราะมันกลัวนะมันต้องเหลือ stack เอาไว้โจมตีห้าจริงๆด้วย <laughs> เออเดาบอทไม่มีผิดเลยนะผมอย่างนี้ ได้ทั้งวันน่ะพูดเลยวันนี้ว่างโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วก็เหลือไว้สี่นะผมอ่าสำหรับใครที่อยากเล่นแพ็คนี้นะผมไม่ต้องเอาไปโหดมากก็ได้อ่ามีเลือดสักพันหน่อยๆนะผมแล้วก็ damage สัก อ่าสองร้อยอ่าสักสองร้อยนะผมก็จะมากกว่าเลือดมาแล้ว แค่นี้ก็ตูมเดียวตูมเดียวน็อกนะครับผมโอเค ก็เป็นสูตรง่ายๆนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ยากเย็นอะไรแล้วก็ได้การ์ดแบบง่ายๆด้วยไม่ต้องไปใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อนะผมเดี๋ยวจำสุดๆเลยทีเดียวมาเราจัดการไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยเฮ้ยนี่จะครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> โจมตีห้านะผมผมยังอยู่อื้อหืออึดทนอมตะสุดๆไดโนนี้ครับเอ่อโจมตีหนึ่ง เอ่อโจมตีสองมันเหลือไว้หนึ่งใช่ไหมผมจำไม่ได้อะแต่แกพูดเยอะเกินไป <laughs> เอ้ยเหลือหนึ่งจริงๆด้วยนี่นะจะได้ไม่ผิดพลาดเรียบร้อย <laughs> เหลือห้าตัวแล้วว่ะครึ่งหนึ่งแล้วนะจะบอกให้หุยนี่เลเวลสองแล้วว่ะ damage เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะผม เอ้ยโจมตีสี่ผมโดนจังๆเอ้ยห้าสิบหกยังยังเหลือตั้งเก้าร้อยเจ็ดสิบ <laughs> โจมตีหนึ่งป้องกันสามเลยนะผมสบายบือเลยทีเดียวอ่ะผมก็รออ่าอาบาโตซอรัสนะผม เออใช่ใช่ใช่อาบาโตซอรัสอ่ากระทิงดำนะผมเพื่อที่จะมาผสมกับไดโนนีคัสนะครับตัวที่ผมอยากได้จัดๆเลยนั่นก็คือสกอร์ปิเล็กนะครับผมผมไม่สนอินโดบิโนมินัสอะไรทั้งนั้นผมอยากได้สกอร์ปิเล็กนะครับผมอ่ะ จึง โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมมันก็น่าจะเหลือไว้สองป่ะเอ้ยเหลือหนึ่งพลาดแล้วกู <laughs> โอเคเรียบร้อย เฮ้ยมันอาจจะเหลือไว้ตัวหลังก็ได้หนึ่งเฮ้ยนี่ตัวนี้เลเวลเจ็ดแล้วนะ เอ้ยเหลือไว้ข้างหลังจริงๆด้วยโอเค อย่างน้อยๆโจมตีโดนร้อยหนึ่งอันเนี้ยเอ้ยโจมตีหนึ่งเองอืมโอเค ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs> แกยังปราบฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจริงๆนี่ถ้าเกิดว่าอ่ามันเก็บ stack ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายเก็บ stack ตัวหนึ่งใช้ท่าไม่ตายนี่ผมไปแย่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พูดเลยมา ใส่เข้ามามีหกแล้วสินะโจมตีห้าอีกแล้ว <laughs> เหลือหนึ่งนะผมเอ้ยไดโนนิคัสบอกกูเมื่อยแล้วเนี่ยนะนี่มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมใช้สูตรเดิมนะผมตายเรียบร้อยอย่าอยู่เลยนี่นะ ไปอีกตัวหนึ่งจริงผมก็เล่น slow slow นะเพราะว่าไม่ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าได้ของดีด้วยแพ็คนี้ อาจจะได้ไม่มีแบงค์เขียวอ่ะลืมไปนะผมบ้าลุงนี้ไปตีนี่ดีกว่า <laughs> เจ ดับเบิลยู ดีกว่าเฮ้ยแต่ไม่ได้แพ็คง่ายๆอย่างงี้ผมไม่เคยผิดพลาดเอ้ยตัวนี้เลเวลสิบแล้วนะมีความอันตรายอยู่เหมือนกัน มา นี่จริงๆถ้ามันออกมาพร้อมกันสิบตัวเลยลุมกระทืบผมผมน็อกไปแล้ว <laughs> จริงๆเรียกว่าลุมกระทืบแบบรัวๆเลยเนี่ยผมไม่มีทางหนีเลยเนี่ยเร็วแค่ไหนก็แพ้นะครับผม เออ เหลือหนึ่งใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมสบาย <laughs> มา ตีนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ตัวสุดท้ายแล้วมาตัวสุดท้ายนะผม <laughs> มีสองร้อยหกสิบสองเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมาเลย โจมตีสี่โอเค เรียกว่ายอมสละพีชีพเลยใช่ไหมโจมตีสี่เนี่ยเอ่อผมก็ต้องอ่าเปลี่ยนตัวแล้วโจมตีเจ็ดเลยนะผมนี่มีต้องเก้าสิบเนี่ย <laughs> ได้ฉายแสงแล้วเว้ยจัดการมันเลยมาเจงก้าโซลัส โชว์ให้โลกรู้หน่อยว่าเรานี่มันแข็งแกร่งแค่ไหนสุดยอดสายเนื้อในตำนานกัดมันนี่แน่เรียบร้อยไหม ตุ้มกระเด็นไปเลยนะผมโอ้โหใหญ่แค่ไหนก็ต้องล้มดูดิมาเจงก้าซอรัสโคตรเท่ มีสองนิ้วด้วยอ่ามีสองนิ้วเหมือนกับทีเล็กเลยนะแต่รู้สึกว่าน่าจะตัวเล็กกว่านะอ่ามาเจงก้าซอรัสก็คืออ่าเข่าเดียวพิฆาตมา <laughs> น่าจะแปลว่าอย่างนี้นะผมโอเค ได้เงินนะผมได้อาหารได้ดีเอ็นเอแล้วก็ซุปเปอร์ซอรัสวู้ฮู้ แทรนเจดบิลอีกสองร้อยหกสิบแน่โหเจ๋วแจ่มสุดๆโอเค ก็ผ่านไปอย่างง่ายดายแล้วนะครับปกติผมจะแพ็คนี้ผมจะไม่ได้การ์ดซุปเปอร์ซอรัสนะ <laughs> เออแต่ว่าก็โอเคไปนะก็ได้โชว์ท่าไม้ตายของมาเจงก้าซอรัสไปแล้วนะผมสุดยอดจริงๆ <laughs> บอกแล้วว่าการ์ดของผมไม่มีการ์ดใบไหนที่กระจอกนะผมอ่ะมาสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเอาสั้นๆแค่นี้กันแล้วกันก็ข่าวสารก็บอกไปหมดแล้วนะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เป็นช่วงเวลาเบาๆสบายๆที่เราจะฟาร์มกันในเกมนี้นะครับอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับถ้าชอบกันยังไงก็แชร์ไลค์ต้องมานะผมแล้วก็อ่าฝากกดติดตามด้วยอยู่ข้างล่างอ่ะกดเลยถ้าสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยชอบพี่เขาจังเลยกูคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> อ่ะฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วกันอ่าส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย